นี่ผมก็ได้ปก พร้อมแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัพเพ กาเมจะรูเปเวระเท จะคาเม ภุมมาจายันตุ เอ ทะโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร ปัสสะ สังฆังทาปัสสะ พระสังฆัง แก้วทั้งสามพระเจ้าจะนมัสการถึงพระองค์ พระพิพังปสังคินี พระอุโบสถ พระปัจเจก ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระ อยากจะว่างๆเดี๋ยวมัน ปัญญาสหวิ อิสาเวระติ